สังฆทานทั้งผ้าพร้อมต่อพระองค์พร้อมเมืองนอก ต่อพระพุทธต่อพระธรรมพระสงฆ์โดยเฉพาะต่อพระธรรมกับพระสงฆ์ ความเจริญพระยาสุขแก่เราฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนา ส่วนบุญส่วนกุศลคุณงามความดี ที่ทางโรงเรียน เดื่อ มัธยมเดื่อศรีไพรวัลย์ก็ดีโรงเรียน เดื่อศรีคันไชยก็ดี ที่นำเด็กนักเรียนนักศึกษา เข้ามา ประกอบกิจกรรม ไว้ คือกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเรา ชาวไทยของพวกเราชาวพุทธ เพื่อเป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา เพราะว่าวันมาฆบูชา วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา เข้าพรรษา เราก็นำนักเรียนเข้ามาวัดมาถวายเทียน มาทำบุญก็เวียนเทียนเพื่อให้เด็กมาคุ้นเคย คุ้นเคยไหน คุ้นเคยกับบุญ คุ้นเคยกับกุศล คุ้นเคยกับคุณงามความดี และให้เป็นนิสัย จึงจะได้ว่าเป็นอาศัยเอาพระพุทธ อาศัย เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาและเป็นเจ้าของศาสนา คนมาวัดทุกคนนี่นับถือเป็นคนไทย เชื้อชาติไทย นับถือศาสนาพุทธเยอะ ประเทศไทยเรา ถึง 90% เอาพระพุทธ เป็นสรณะ เอาพระธรรมเป็นสรณะ เอาพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ฉะนั้นเมื่อถึงวันสำคัญในทางพุทธศาสนา ก็ย่อมเป็นหน้าที่ของพวกเราโดยเฉพาะผู้นำ ผู้นำชุมชน ให้เราเป็นผู้นำในด้าน การทำคุณงามความดีเขายกย่อง สรรเสริญให้เราเป็นครู เป็น ครูเป็นแม่พิมพ์เป็นแบบเป็นอย่าง แก่เด็กแก่นักเรียน วันนี้เราเอานักเรียนมา สิ่งเราจะมาก็ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้เสียหาย มันจะบันทึกอยู่ในจิตใจของเขาอยู่ตลอด ตอนไหนพูดเยอะ เมื่อเขาประสบตอนเขาใหญ่มาแล้ว ถ้าเขามีความรู้สึก เขาว่า ภาษาว่ารู้จัก รู้จักที่รู้จัก โอ้ เคยไปวัด เคยไปฟังเทศน์ เคยไปเวียนเทียน เมื่อได้รู้ระลึกสิ่งนั้นว่าความดีจะติดใจของเขาทันที ตลอดตัวพวกเราเนี่ยที่มีความรู้ เมื่อประสบภัยอันตรายต่างๆ เมื่อประสบความสำเร็จ ต่างๆ หรือเมื่อประสบปัญหาต่างๆ เมื่อเราได้ยินได้ฟัง ธรรมะ ที่ครูบาอาจารย์เราไปมอบไปเทศน์ในชีวิตประจำวัน เราจะระลึกถึง สิ่งที่เรากระทำระลึกถึงคุณ ของพระพุทธสิ่งที่เรามาทำพระพุทธของพระสงฆ์ ฉะนั้นบ่สมควรแก่เวลา ต่อไปก็พากันตั้งใจ รับพรเด้อ หยาดน้ำอุทิศส่วนกุศล ให้ผู้ใด ผู้ที่ให้เบิด ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย บิดามารดา ปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษ ตลอดจนเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้ากรรมนายเวรให้เขา ให้ได้รับส่วนกุศล ให้เขาได้ไปเลื่อนชั้นภพภูมิสุคติ ให้สูงขึ้น ให้ดีขึ้น ด้วยการหยาดน้ำทานอุทิศให้เขา ฉะนั้นพากันตั้งใจ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
รัตนะตะยา
นุภาเวนะ รัตนะตะยะเตชะสา dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu
ca vaṇṇo ca
Bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
นำ เดี๋ยวในการเวียนเทียนอยู่บ่ การกล่าวนำเดี๋ยว เทียนวันอาราธนาบูชาเวียนเทียนเข้าพรรษา นะ บ่มีบท ในหนังสืออันนี้ นี่มันจะใช่หนังสือครับ บูชาเทียนในวันอาราธนาบูชา เอาคำเก่า เอาคำแปล หนังสือมีไหม เอา กินไปเลยกัน เอากล่าวคำไปก่อน บูชา วันอาราธนาบูชาก่อนก็ไปเวียนเทียน ไปฟังบริบูรณ์สมบูรณ์ โดยการได้ยกขึ้นแล้วพร้อมดอกไม้ธูปเทียน นี่ กระดาษที่จดไว้ แล้วเราก็จะกระดาษนี้เนี่ย ร่วมสายหมดนะครับ แต่ท่านก็มาใหม่ โอ้ เก่งกว่านี้หน่อย คุยเก่งกันเนาะ ดีแล้ว นิดหน่อยเนาะ ที่สำคัญถ้าผู้ใหญ่คุยกันบ่ดีเลย มันบ่ไร้เดียงสา มันมีการเรียน มีการศึกษา ไร้ เนี่ย ไร้แต่เรียน ไร้ศึกษา เฮาไม่แล้ว เรียนรู้ศึกษามาดีแล้ว แต่ยังบ่ฟัง โอ้ เอาเลย เอาคำแปลไปเลย ตั้งคำแปลไปเลย ตั้งนะโมพร้อมกัน แล้วก็เอาคำแปลไปเลย จบเร็วๆ บอกแล้ว บอกไปก่อน พร้อมกัน เงียบ
กล่าวคำถวายดอกไม้ธูปเทียน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante.
Imāni mayaṃ bhante.
Dīpathūpa.
Dīpathūpa.
Pupphavarāni.
Pupphavarāni.
Ratanattayaseva.
Ratanattayaseva.
Abhipūjema.
Abhipūjema.
Amhākaṃ.
Amhākaṃ.
Ratanattayassa.
Ratanattayassa.
Pūjā.
Pūjā.
Dīgharattaṃ.
Dīgharattaṃ.
Hitāsukhāvahā.
Hitāsukhāvahā.
Hotu.
Hotu.
Āsavakkhayāpattiyā.
Āsavakkhayāpattiyā.
ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาธูปเทียน
ขอบูชาธูปเทียน
และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้
และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้
แก่พระรัตนตรัย
แก่พระรัตนตรัย
กิริยาที่บูชา
กิริยาที่บูชา
แก่พระรัตนตรัยนี้
แก่พระรัตนตรัยนี้
จงเป็นผล
จงเป็นผล
นำมาซึ่งประโยชน์
นำมาซึ่งประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนาน
สิ้นกาลนาน
จงเป็นไปเพื่อ
จงเป็นไปเพื่อ
ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
เป็นที่สิ้น
เป็นที่สิ้น
ไปแห่งอาสวะกิเลส
ไปแห่งอาสวะกิเลส
เทอญ
เทอญ
มานี่ มานี่ ทุกคนอีกแน่ มันถวายแล้วจะได้กิน ทำ